คุณเคยไหมคะ ที่คุณเดินผ่านใครบางคน แล้วต้องหันกลับไปมองซ้ำ หรือเคยได้ยินใครบางคนพูดจาไม่กี่ประโยค แต่กลับรู้สึกประทับใจจนอยากจะรู้จักไปตลอด นั่นไม่ใช่เรื่องบังเอิญค่ะ เพราะคนเหล่านี้ไม่ได้แค่ดูดี แต่พวกเขามีเสน่ห์ที่ดึงดูดใจได้อย่างน่าเหลือเชื่อ และวันนี้ครูเก๋จะพาคุณมาเจาะลึกถึงความลับของคนมีเสน่ห์ที่แท้จริง ไม่ว่าจะเป็นอะไรกันแน่ที่ทำให้คนเหล่านี้ดูโดดเด่น ดูเป็นที่น่าจดจำ และที่สำคัญที่สุดก็คือ คุณเองก็สามารถสร้างเสน่ห์แบบนั้นให้เกิดขึ้นกับตัวคุณเองได้ คุณทำมันได้อย่างแน่นอนค่ะ เสน่ห์คืออะไร แน่นอนค่ะว่ามันมากกว่าการหน้าตาดี เพราะอาจจะมีบางคนคิดว่าคนมีเสน่ห์คือคนหน้าตาดี รูปร่างดี หรือต้องแต่งตัวแพงๆ แต่ในความเป็นจริงแล้ว เสน่ห์เป็นอะไรที่ลึกซึ้งมากกว่านั้นค่ะ มันคือพลังดึงดูดที่มองไม่เห็น สัมผัสไม่ได้ แต่รับรู้ได้ด้วยความรู้สึก มันคือการผสมผสานกันอย่างลงตัวของหลายๆองค์ประกอบ ทั้งภายในและภายนอก ที่ทำให้คนคนหนึ่งมีความน่าสนใจ มีแรงดึงดูด และเป็นที่รักของคนรอบข้าง เรามาถอดรหัสลับห้าข้อของคนมีเสน่ห์กันนะคะ ข้อที่หนึ่ง พวกเขาเป็นของจริง ความลับของความจริงใจและความเป็นธรรมชาติ คนมีเสน่ห์คือคนที่เป็นตัวของตัวเองอย่างแท้จริง พวกเขาไม่พยายามเป็นคนอื่น ไม่เสแสร้ง ไม่แกล้งทำในสิ่งที่ไม่ได้รู้สึก พวกเขาแสดงออกทางอารมณ์ทางความคิด และเป็นตัวตนที่แท้จริงได้อย่างเป็นธรรมชาติ ทำให้คนอื่นรู้สึกว่าเข้าถึงได้โดยไม่ต้องระแวง และรู้สึกปลอดภัยที่จะอยู่ใกล้ค่ะ เคล็ดลับสู่การมีเสน่ห์ นั่นคือคุณต้องสำรวจตัวเองว่า คุณรักตัวเองมากแค่ไหน คุณเป็นตัวของตัวเองหรือเปล่า คุณกล้าที่จะแสดงความรู้สึกที่แท้จริงของตัวเองออกมาไหม ถ้าคุณรักและเคารพตัวเอง นั่นคือก้าวแรกของการสร้างเสน่ห์ที่ยั่งยืนเลยค่ะ ข้อที่สอง พวกเขาเห็นคุณค่าในผู้อื่น ความลับของศิลปะการฟังและการเข้าใจ คนมีเสน่ห์ไม่ได้สนใจแค่เรื่องของตัวเอง พวกเขาสนใจและให้ความสำคัญกับคนตรงหน้าอย่างแท้จริง พวกเขาเป็นนักฟังที่ดี ถามคำถามอย่างกระตือรือร้น และก็แสดงความรู้สึกเข้าใจในมุมมองของผู้อื่น การให้ความสำคัญคนอื่น ทำให้คนรอบข้างรู้สึกว่าตัวของคนคนนั้นมีคุณค่า เป็นที่ยอมรับ และก็อยากเข้าใกล้ คุณลองฝึกเป็นผู้ฟังที่ดีให้ได้ การฟังไม่ใช่แค่การได้ยิน แต่คือการตั้งใจที่จะเข้าใจในสิ่งที่เขาต้องการสื่อสารออกมา และคุณแสดงความเห็นอกเห็นใจ ชื่นชมผู้อื่นจากใจจริง สิ่งเหล่านี้ช่วยเพิ่มเสน่ห์ให้คุณได้อย่างมหาศาล ข้อที่สาม พวกเขาส่งต่อพลังงานบวก ความลับของทัศนคติที่ดี และการมองโลกในแง่บวก คนที่มีเสน่ห์มักจะมีพลังงานดีๆแผ่ออกมา พวกเขาเป็นคนมองโลกในแง่ดี มีอารมณ์ขัน และสามารถสร้างบรรยากาศที่ดีให้กับคนรอบข้างได้เสมอ ไม่ว่าจะเจอกับสถานการณ์ใดๆ พวกเขาจะพยายามมองหาด้านดี และเรียนรู้จากมันค่ะ พลังงานเหล่านี้จะส่งต่อไปยังผู้อื่น ทำให้คนรอบข้างรู้สึกสบายใจ และมีความสุขและอยากอยู่ใกล้ เคล็ดลับก็คือ ให้คุณฝึกมองหาด้านดีในทุกสถานการณ์ ยิ้มบ่อยๆ พยายามเป็นคนแรกที่ส่งพลังงานบวกให้กับผู้อื่น ทัศนคติที่ดีของคุณจะดึงดูดแต่สิ่งดีๆ เข้ามาในชีวิตคุณค่ะ ข้อที่สี่ พวกเขาใส่ใจในรายละเอียด ความลับของการดูแลตัวเองและดูแลผู้อื่น คนมีเสน่ห์ไม่ใช่แค่ดูแลรูปร่างหน้าตาให้ดูดี แต่พวกเขาใส่ใจในรายละเอียดเล็กน้อย ทั้งกับตัวเองและผู้อื่นค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการแต่งกายที่เหมาะสม การดูแลสุขอนามัย ไปจนถึงการจดจำชื่อคนรู้จัก การจำเรื่องราวเล็กน้อยของคนคนนั้น เรื่องที่คนอื่นเล่าให้ฟัง หรือการให้ความช่วยเหลือคนอื่น ที่แสดงความห่วงใย ความจริงใจ พวกเขาเป็นคนละเอียดอ่อน และเป็นคนให้เกียรติผู้อื่นเสมอ เคล็ดลับสู่การมีเสน่ห์ เริ่มต้นจากการดูแลตัวเองให้ดี สะอาดสะอ้านอยู่เสมอ จากนั้นก็ขยายไปสู่การใส่ใจรายละเอียดเล็กๆน้อยๆของคนรอบข้าง การกระทำเล็กๆ ที่แสดงถึงความใส่ใจ สร้างความประทับใจได้อย่างมหาศาลค่ะ ข้อที่ห้า พวกเขามีความหลงใหลในชีวิต ความลับของการเรียนรู้และเติบโตอย่างต่อเนื่อง คนมีเสน่ห์มักจะเป็นคนที่มีความหลงใหลในบางสิ่งบางอย่าง ไม่ว่าจะเป็นงานอดิเรก ความรู้ใหม่ๆ หรือเป้าหมายในชีวิต พวกเขาเป็นคนกระตือรือร้นที่จะเรียนรู้และพัฒนาตนเองอยู่เสมอ การที่พวกเขามีประกายแห่งความสนใจในพลังการใช้ชีวิต ทำให้เขามีเรื่องราวที่น่าสนใจมาแบ่งปัน และเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนรอบข้าง เคล็ดลับสู่การมีเสน่ห์ข้อนี้ คือคุณต้องค้นหาสิ่งที่คุณหลงใหล พยายามทำในสิ่งที่คุณรักในสิ่งที่คุณสนใจ อย่าหยุดที่จะเรียนรู้และพัฒนา การมีเป้าหมายและ passion ในชีวิต จะทำให้คุณดูมีชีวิตชีวาและน่าค้นหาค่ะ การสร้างเสน่ห์ในแบบของคุณ เสน่ห์ที่แท้จริง คือการที่คุณต้องเป็นตัวของตัวเองให้ดีที่สุด เสน่ห์ไม่ได้มีสูตรตายตัวหรอกนะคะ เพราะเสน่ห์ที่แท้จริงคือการที่คุณได้เป็นตัวของตัวเอง ดึงเอาคุณสมบัติในตัวเองออกมา และก็พัฒนาอย่างต่อเนื่อง ข้อแรก เริ่มต้นจากภายใน เสน่ห์ที่ยั่งยืนเริ่มต้นจากข้างใน เริ่มจากการรักตัวเอง ยอมรับตัวเอง พัฒนาทัศนคติที่ดี ถัดมาก็เริ่มฝึกฝนอย่างสม่ำเสมอ การสร้างเสน่ห์ก็เหมือนการฝึกทักษะอื่นๆ ยิ่งคุณฝึกมากเท่าไหร่ คุณก็จะยิ่งเป็นธรรมชาติและมีเสน่ห์มากขึ้นเท่านั้น เปิดใจเรียนรู้ การเปิดใจ การสังเกต การชื่นชม การเรียนรู้จะนำมาซึ่งสิ่งดีๆในการปรับใช้ในแบบของคุณค่ะ จำไว้ว่าคุณไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนตัวเองให้เป็นคนที่คนอื่นพอใจเพื่อที่จะมีเสน่ห์ เพียงแค่คุณค้นพบว่าตัวเองเป็นคนแบบไหน แล้วดึงเอาศักยภาพที่คุณมีอยู่ออกมาให้เต็มที่ คุณก็จะมีเสน่ห์ในแบบของตัวเอง ที่ไม่มีใครเหมือน และคุณก็ไม่เหมือนใครค่ะ ทุกคนคะ เมื่อฟังมาถึงตรงนี้ เสน่ห์มันคือการลงทุนในตัวเอง ไม่ใช่แค่เรื่องของการทำให้คนอื่นชอบ การลงทุนในตัวเองคือการทำให้ชีวิตของตัวเองดีขึ้น คุณต้องดีขึ้นในทุกๆด้าน ด้านความสัมพันธ์ การงาน ความสุขส่วนตัว และทุกด้านในชีวิต เพราะคนมีเสน่ห์มักจะดึงดูดโอกาสดีๆ และผู้คนดีๆเข้ามาในชีวิตได้เสมอค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ กับความลับของคนมีเสน่ห์ในวันนี้ คุณเองคิดว่าความลับข้อไหนที่สำคัญที่สุด หรือคุณมีเคล็ดลับในการสร้างเสน่ห์เฉพาะตัวยังไงบ้างไหมคะ คุณแบ่งปันคอมเมนต์เอาไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ ครูเก๋เชื่อว่าถ้าใครผ่านเข้ามาฟังคลิปนี้ เขาก็จะได้ประโยชน์จากคอมเมนต์ของคุณด้วยเช่นเดียวกัน ถ้าคุณชื่นชอบเนื้อหาแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่อง podcast ครูเก๋สเตชันไว้ เพื่อที่จะได้รับแรงบันดาลใจดีๆแบบนี้ในทุกวันค่ะ สวัสดีค่ะ